ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เนี่ย เขาคนนั้นเป็นใครกันนะคะ ก็เป็นคลิป Random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ สำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย เขาคนนั้นเป็นใครแล้วก็จะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ โอ้โห ดูมี energy ของ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมา ไม่ได้มีการอ้อมค้อมอะไรนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขา อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการเลิกรา มีการแยกย้ายกันไปเนาะ เขาจะเข้ามาในลักษณะไหนรูปแบบไหนหรือเข้ามายังไงคะ เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาเหมือนเป็นที่ปรึกษา จะเข้ามาเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้คุณสบายใจ เขาจะเข้ามาทำให้เหมือนคุณอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปปรึกษาเขา แล้วเขาจะสามารถแบบว่าหาทางออกให้ได้ เขาจะสามารถช่วยแบบว่าทำให้คุณสบายใจ หรือว่าช่วยแบบอยู่ข้างๆอะเป็นเพื่อนอย่างน้อยก็จะได้มีแบบว่าเพื่อนนั่งคุย เพื่อนคุยแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเข้ามาเพื่อที่จะ support เขาเข้ามาเพื่อที่จะรับฟัง หรือว่าเข้ามาเพื่อที่จะแบบทำให้คุณสบายใจจริงๆอะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่า energy ดีจริงๆนะคะ โอเค แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อคะ อุ๊ย จริงๆความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ ว้าว โอเค ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะไปได้ไกลมากๆค่ะ มันมีไพ่เดทขึ้นมา ไพ่เดทมันไม่ได้หมายถึงการจบนะคะ แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง มันหมายถึงการไปอีก step หนึ่ง แล้วในที่เนี้ย มันมีทิศทางที่จะ ไปได้ไกลจริงๆ บางคนบางคู่เนี่ย อาจจะถึงขั้นแต่งงานอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ มันเหมือนความรักครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันมามอบความหวังให้คุณนะคะ มันทำให้คุณได้มีความหวังอีกครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์ มันจะไปได้ไกลกว่าเดิม มันจะเหมือนกับเราอะ ไม่ได้สู้ไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เรามีอีกคนนึงที่คอย support เราอยู่ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะ เราอาจจะไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้จากคนเก่าๆ แต่พอคนเนี้ยเข้ามาแล้ว เขาทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะ เขาทำให้เรารู้สึกว่าเรา จะทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการจะทำ เราสามารถมั่นใจในตัวเอง แล้วเราแบบ คือที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะทำให้ มันอาจจะ toxic มากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกนอยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยเข้ามาเพื่อสร้างกำลังใจให้คุณจริงๆค่ะ แล้วตัวคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนเจอทางใหม่ๆ เหมือนเจอเส้นทางใหม่ๆ เหมือนตอนเนี้ยกำลังแบบมันดีมากๆอะ มันเหมือนกับว่าอะไรๆมันก็จะ ดีขึ้นกว่านี้ ซึ่งตัวคุณเองก็จะสามารถรับรู้ได้นะคะ